ข้าแต่พระบิดา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิต ในสวรรค์ พระนามพระองค์ จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักร จงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จ ในแผ่นดินเหมือนใน สวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทาน
อภัยแก่ข้าพเจ้า เมื่อข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น
โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้น จากความชั่วร้าย
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภัยอันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและได้รับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับพระคริสตสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษกับพระเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรแห่งความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำรึงและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
กับวันนี้เป็นวันที่เราควรจะ คืนดีกันอย่างจริงใจในนามของพระเยซูเจ้า ตลอดสิบเอ็ดปีที่พ่ออยู่ที่นี่บางทีมีเรื่องกับสัตบุรุษด้วยทะเลาะกันว่ากัน สอนกันโมโหกันแต่ก็มันก็เป็นระยะระยะเหมือนกับพ่อแม่กับลูกๆแต่วันนี้พ่ออยากจะ ประกาศว่าพ่อไม่มี ความรู้สึกไม่ดีกับใครทั้งสิ้น มีแต่ความรู้สึกที่ดีนะครับพ่อที่รักลูกๆทุกคน ครับจึงมอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน